สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับช่อง 168 Channel นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมีรถสวยๆมาให้เพื่อนๆรับชมอีกแล้วก็เป็นรถบ้านนะครับคันนี้ผมเพิ่งซื้อเข้ามานะครับเพื่อนๆเป็น FORD FIESTA นะฮะคันนี้บอกเลยว่าเป็นตัว 2013 จดทะเบียนตรงปีนะฮะเป็นเครื่อง 1.5 นะครับเป็นเครื่อง 1,500 cc นะครับคันนี้บอกเลยว่าหน้าเดิมท้ายเดิมแล้วก็มาแบบตามสภาพแล้วผมจะมารีวิวนะฮะตอนที่รถเข้ามาเลยว่ารถเข้ามาเนี่ยมันจะสวยหรือว่า เปลี่ยนขนาดไหนนะครับ <laughs> เปลี่ยนก็คือสกปรกนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผมอาจจะเว้าเว้าเว้าไม่ค่อยซัดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับเป็นคนไทยเดิงพูดพอรู้เรื่องก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็รถคันนี้นะครับเป็น FORD FIESTA นะฮะอยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับเป็นตัวปี 2013 สีดำอยู่ข้างหลังผมนะฮะเป็นตัว 2013 จดทะเบียนตรงปีนะครับ ถือว่าสวยนะคันนี้สวยมากรถเพิ่งเข้ามาผมก็เลยมารีวิวเลย ช่างหนีไปเที่ยวกันหมดนะครับเนี่ย วันนี้ปิดร้านนะครับร้าน car care หนีไปเที่ยวกันหมดก็บอเป็นอย่างครับเดี๋ยวผมรีวิวให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันก่อนเนาะครับเนาะอ่ะฮ้อนจัง
Okay. Yeah.
ร้อนนะครับร้อนภาษาไทยอ่ะเขาเรียกว่าร้อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับรถจะสวยขนาดไหน รถคันนี้นะครับเป็น FORD FIESTA นะครับเป็นเครื่อง 1,500 cc นะครับเป็นสีดำแท้เดิมโรงงานนะฮะรถคันนี้ไม่เคยเก็บสีด้วยนะครับไม่เคยทำอะไรเลยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับลูกค้าซื้อมาตอนนั้นก็คือว่าแพงมากนะครับ 800,000 มั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ประมาณ 7-8 แสน 7-8 แสนประมาณนั้นนะครับ คันนี้ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Ford นะฮะปี 2013 นะครับ FORD FIESTA นะฮะคันนี้เป็นรถที่ เปี้ยนนะครับไม่ค่อยได้ล้าง <laughs> เป็นรถที่เปี้ยนนะครับเปี้ยนมากนะครับเปี้ยนแปลว่าสกปรกนะครับเป็นเพี้ยน นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับพูดไม่ค่อยซัดนะครับต้องขออภัยด้วยลูกค้า FC นะครับพยายามเก็บกกหูนิดหน่อยนะฮะแปลได้นะครับแปลได้ก็แปลนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราให้ดูตามสภาพนะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยถอดประกอบนะนี่รอยอาร์คเดิมเม็ดอาร์คเดิมไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ นี่เดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่นะครับเพื่อนๆสวยมากสวยมาก นะฮะสวยแต่สกปรกนิดนึงนะฮะรถมือสองนะฮะ นี่ ไม่มีรอยเจาะถังแก๊สนะครับสวยมากนะครับดูจากภายในนะยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ตรงปีรถเลยนะครับ เป็นยางไหลขอบ 14 นะครับ ติดตัวรถฟอร์ดมาเลยนะฮะสกปรกนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำการสปานะครับ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสปาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่เองนะ ก็ที่เก็บงาน เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะที่เก็บงานก็คือกระจกหน้านะครับ แตก เป็นเรื่องปกติของการใช้งานรถอยู่แล้วนะครับ รถมือสองดีนะครับ ที่ผมเอามารีวิวแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอล้างก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้มันจะสวยแล้วก็หน้าเดิมท้ายเดิมขนาดไหน ขายตามสภาพราคาไม่แพงครับเพื่อนๆนะครับ รถปี 2013 นะครับ นี่ดูข้างในนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ นี่แหละรถผู้หญิงใช้นะครับสกปรกนิดนึงนะ อันนี้คือเป็นเบาะที่เอามาหุ้มเดิมนะครับ หุ้มจากเบาะเดิมไม่ได้เลาะเบาะเดิมออกนะ เอาออกมันก็ได้อยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวดูจากสภาพที่มันมาแบบนี้ก่อนนะครับ ก็เรื่องไมล์เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าสวยนะ รถเนี่ยมันได้เดิมไง ไม่สวยเพราะว่ามันสกปรกครับ แต่ถ้าเกิดว่าล้างมันก็ถือว่าใหม่ขึ้นนะครับ อันนี้ประตูไม่เคยแกะด้วยนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยประตูไม่เคยแกะเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่รอยอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบทุกบานอะนะฮะ ทุกบานเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ย คือมันร้อนมากเลยวันนี้อบอ้าวมาก เนี่ยฮะสกปรกนิดนึงครับสกปรกนิดนึง ลูกค้าต้องทำใจนะครับ FC ต้องทำใจนะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์เสื่อมแตกหักบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับ แต่คันนี้เดี๋ยวผมขายตามสภาพนะ เดี๋ยวผมรีวิวขายตามสภาพเลยขายถูกด้วยนะครับ ขายถูกด้วยรถปี 2013 รถปี 2013 แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมทำสปาก่อน แล้วก็จะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ทำสปาแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ นี่พวงมาลัยไมล์คันนี้นะครับ วิ่งเพียง 150,000 กิโลนะครับเพื่อนๆ วิ่งเพียง 150,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แต่รถนะครับ มีรอยแป้ง มีรอยสกปรก มีรอยการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของตัวรถนะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ ก็ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับของ Ford Fiesta คันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เดิมนะครับ ติดเดิมนะครับ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆ ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสกปรกนิดนึงนะ รถมาตามสภาพนะครับ รถมาตามสภาพ รถมาตามสภาพ เดี๋ยวผมให้ล้างแล้วก็มารีวิวนะครับ ล้างแล้วก็มารีวิว แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมขัดให้ใหม่นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ มีอาการเหลืองบ้างนะครับ แล้วก็กระจกแตก แล้วก็นี่ฮะ มีการเสื่อมตามอายุการใช้งานนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับเพื่อนๆก็จะตามนี้นะครับแล้วรถสีดำเนี่ยมันก็มีริ้วรอยมีร่องรอยในการใช้งานอีกนะครับเดี๋ยวผมล้างก่อน เพราะว่าร่องรอยในการใช้งานผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเยอะขนาดไหนต้องล้างก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้ามาขายให้หน้าร้านนะครับ ลูกค้ามาขายให้หน้าร้านมาเมื่อกี้นี่เองนะครับมีสเกิร์ตข้างหลังติดมาด้วยนะครับก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับรถมือสองนะครับ แล้วก็มีรอยบุบตรงนี้ มีรอยบุบตรงนี้นะครับรถไม่ผุนะครับ มีรอยบุบตรงนี้เป็นรถมือเดียวด้วยเล่มมือเดียวระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับส่วนเกียร์นะครับที่ว่ามีปัญหากัน คันนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะครับ ตัวที่เกียร์มีปัญหาคือเครื่อง 1.4 นะครับอันนั้นคือตัวที่เกียร์มีปัญหาแต่นี้เป็นเครื่อง 1.5 นะครับเกียร์ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแล้วก็มีการ ลูกค้าให้ความรู้เรื่องการบูตเกียร์ให้ด้วยนะฮะ เซตระบบเกียร์ก่อนใช้งานอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับว่ารถเข้ามาแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้ออปชั่นครบนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกพับข้างไฟฟ้า เนี่ยฮะถือว่าสวยนะครับผม สวยมากสวยมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้แบบดิบๆนะครับเดี๋ยวให้ดูแผงประตูนะครับ แผงประตูทุก4บานนะครับบานซ้ายหน้านะครับฝั่งคนนั่งไม่มีแตกนะฮะ ซ้ายหลังนะครับฝั่งคนนั่งนะครับซ้ายหลังฝั่งคนนั่งไม่มีอะไรแตกหักนะครับก็จะมีตัวนี้นะฮะ หลุดนิดนึงหลุดนิดนึงเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเดี๋ยวผมดูให้ นะครับแล้วก็แผงประตูฝั่งขวานะครับ ก็ไม่มีอะไรแตกหักนะครับทำความสะอาดได้นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แผงประตูหลังขวานะครับฝั่งคนขับนะครับก็ถือว่าสวยนะครับระบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็นี่ออโต้ ใช้ได้ทั้ง4บานนะครับประตูไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าขออภัย แล้วก็พวงมาลัยนะครับมีอาการลอกนิดนึงตามอายุการใช้งานนะครับ อ่ะเดี๋ยวฝากติดตามคันนี้กันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับผมต้องทำความสะอาดนะครับผมก็ให้ดู Ford Fiesta คันนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะครับแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวผมรีวิวแบบละเอียดนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับรู้สึกว่าสายพานหน้าเครื่องเนี่ยจะหมดอายุการใช้งานก็จะมีเสียงนิดนึงนะฮะเกียร์ผมลองขับแล้วเรียบร้อยเกียร์เนี่ยตอบสนองดีนะครับเข้าง่ายออกง่ายนะฮะเข้าง่ายแล้วก็มีวิธีการบูสต์เกียร์ให้ด้วยนะฮะรักษาอายุการใช้งานของเกียร์เห็นว่าลูกค้าเคสนี้นะครับ ก็ เกียร์ไม่เคยเคลมไม่เคยมีปัญหานะครับ แต่ว่าลูกค้าใช้เป็นนะครับ ลูกค้าคอฟอร์ดอยู่แล้วนะฮะขายฟอร์ดไปซื้อฟอร์ดนะฮะประมาณนี้นะครับผม <laughs> สวัสดีครับ ก็ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวยยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ช่อง 168 Channel เดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมให้ดูรถคันนี้คร่าวๆแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทำความสะอาดให้พี่ตั้มทำความสะอาดเนี่ยช่างไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวล้างแล้วก็มารีวิวแบบชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องน้ำเครื่องยนต์นะครับ ไม่ดันนะครับผมให้ลืมให้ดูเรื่องเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีซึมนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีซึมนะครับ ถือว่าดีนะครับ โอเคเลย เพียงแค่มันสกปรกนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีที่ผมมาถ่ายให้ดูแบบนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันระบบน้ำมันระบบความร้อนปกติ นะครับ เครื่องยนต์ก็ปกติเลยนะครับ แล้วก็ mark อาร์คโรงงานนะครับพวกสีจาก QC โรงงานเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่หายนะครับ ตรง mark นะฮะอะไหล่เดิมทุกชิ้นนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ 1,000,000%คันนี้ ผมก็ได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ mark นี่เห็นไหม mark ยังอยู่ครบหมดนะครับ mark QC ยังอยู่ครบนะครับ mark สีนะครับ เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ น้ำมันไม่ซึมไม่เยิ้มความร้อนปกติ ระบบ ไฟฟ้าด้านพัดลมหน้าเครื่องอะไรปกตินะครับรถใช้งานปกติเลย เพียงแต่มันสกปรกแต่ลูกค้าบอกว่าถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการดูแลเนี่ย พวกนี้สำคัญนะครับ พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ พวกนี้ลูกค้าปล่อยเปลี่ยนประจำนะครับ เปลี่ยนประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่เสียหายนะครับ แต่รถสกปรกเป็นเรื่องปกติของการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ขอให้น้ำมันเครื่องถ่ายปกติก็พอ นะครับ แล้วก็เช็คเรื่องระบบหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ย ให้มันปกติก็พอแล้วนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ ยังไงฝากติดตามคันนี้ด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามคันนี้ด้วยนะฮะผมเปิดราคารถคันนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างแล้วก็ขัดทำความสะอาดนะครับ คุ้มราคารถปี 2013 เครื่อง 1.5 นะครับ 1,500 นะครับ ไม่ใช่ 1,400 นะ เครื่อง 1,500 นะครับเพื่อนๆ คันนี้ผมเปิดราคาเลย 129,000 บาท อ่ะ 129,000 บาท รถปี 2013 ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะ ราคาเงินสดนะครับ เพื่อนๆ ราคาเงินสดนะครับ 129,000 บาท เดี๋ยวฝากติดตามคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วก็มารีวิวแบบชัดเจนอีกทีหนึ่งอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ FC นะครับ ช่อง 168 Channel นะครับ ใครจะว่าแพงผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ดู นี่แหละครับ ใครที่ว่าผมขายรถแพง ผมก็ต้องมาทำความสะอาดนะครับ ทุกอย่างผมต้องทำความสะอาด แล้วก็ต้องถอดออกมารื้อประกอบใหม่นะครับ ทุกอย่างมันคือต้นทุนนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันเกียร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่อีก สายพานลูกรอกผมเปลี่ยนให้ใหม่อะนะกำไรรถไม่ได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ใครว่าขายแพงก็แล้วแต่ครับ ภาษีผมต่อให้ใหม่ แล้วก็ พรบผมต่อให้ใหม่นะฮะภาษีขาดแล้วนะครับ ภาษีขาดนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็ตากแดดเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติอ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปหน้า EP หน้านะครับ ติดตามรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบชัดเจน แล้วก็แบบสะอาดๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ